ที่มีพวงกุญแจรูปหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าหล่นหาย ติดต่อขอรับคืนได้ที่งานประชาสัมพันธ์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับครูภานุพงศ์นะครับ วันนี้มีนักเรียนนักศึกษาทำกุญแจรถจักรยานยนต์หล่นหายนะครับแล้วก็จะมาประกาศตามหาเจ้าของกุญแจรถนี้นะครับ เป็นของนักเรียนนักศึกษาท่านใดเราก็จะประกาศผ่านเสียงตามสายให้นักเรียนนักศึกษาได้รับทราบแล้วก็มาติดต่อรับคืนที่งานประชาสัมพันธ์นะครับ ขออภัยครูผู้สอนทุกท่านประกาศ นักเรียนนักศึกษาคนใดทำกุญแจรถจักรยานยนต์ที่มีพวงกุญแจรูปหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าหล่นหาย ติดต่อขอรับคืนได้ที่งานประชาสัมพันธ์ครับ ประกาศ นักเรียนนักศึกษาคนใดทำกุญแจรถจักรยานยนต์ที่มีพวงกุญแจรูปหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าหล่นหาย ติดต่อขอรับคืนได้ที่งานประชาสัมพันธ์ครับ ขอบคุณครับ